การฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับซาอุดีอาระเบียทำให้เกิดความร่วมมือระหว่างกันหลายด้าน หนึ่งในนั้นคือการท่องเที่ยว ซึ่งซาอุดีอาระเบียก็มีแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์มากมายที่น่าเดินทางไปเยือน ในคลิปนี้ AbdulThaiTube จะพาไปพบกับ 5 แหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมและโบราณคดีอันทรงคุณค่าของซาอุดีอาระเบียครับ 1. เขตเมืองเก่า AlUla เมือง AlUla ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดีอาระเบีย เป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดบนคาบสมุทรอาระเบีย มีหลักฐานทางโบราณคดีย้อนไปได้กว่า 7,000 ปี ก่อตั้งขึ้นก่อนสมัยคริสตกาลและรุ่งเรืองมาจนถึงศตวรรษที่ 12 เคยเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรโบราณ คืออาณาจักรดาดัน และอาณาจักรลิยัน เคยเป็นเส้นทางแสวงบุญที่เชื่อมจากกรุงดามัสกัสไปยังนครเมกกะและยังเคยเป็นศูนย์กลางของศาสนาอิสลาม รวมทั้งยังเป็นศูนย์กลางทางการค้าที่สำคัญของชาวเนบาเทียน ผู้สร้างนครเปตราในจอร์แดน ภายใน AlUla แบ่งเป็นพื้นที่เขตเมืองเก่า ซึ่งเป็นที่ตั้งของแหล่งโบราณสถานสำคัญ กับเขตเมืองใหม่ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยและย่านธุรกิจในปัจจุบัน เสน่ห์ของเขตเมืองเก่าคือบ้านเรือนเก่าแก่ที่สร้างจากหินและโคลน เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยม มีกำแพงติดกันและมีแลนด์มาร์คสำคัญคือปราสาทเก่าแก่ที่สร้างจากหินทรายสีแดง นักท่องเที่ยวสามารถขึ้นไปด้านบนของปราสาทเพื่อชมความงดงามของเมืองเก่า AlUla ซึ่งปัจจุบันเป็นเขตอนุรักษ์ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชม ส่วนผู้คนท้องถิ่นย้ายไปอยู่อาศัยในเขตเมืองใหม่ที่อยู่ใกล้กัน ในเขตทะเลทรายของ AlUla ยังมีประติมากรรมแท่งหินทรายขนาดใหญ่ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ จากการกัดกร่อนของลม ฝน น้ำและแดดจนเป็นแท่งหินทรายรูปร่างประหลาดแปลกตากระจายอยู่กลางทะเลทราย เช่นหินรูปช้าง ความสูง 52 เมตร และซากอนุสาวรีย์หินมุสตาติล สิ่งก่อสร้างที่เก่าแก่ที่สุดใน AlUla เกิดจากการนำหินมาเรียงต่อกัน เป็นเส้นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่าสนามฟุตบอล 5 สนามรวมกัน จากการตรวจสอบอายุทางโบราณคดีพบว่ามุสตาติลมีความเก่าแก่ราว 7,200 ปี ซึ่งเก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์ที่มีอายุราว 5,000 ปี และเก่าแก่กว่ามหาพีระมิดในอียิปต์ที่มีอายุราว 4,800 ปี คาดว่าถูกใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ ซึ่งในเขตเมืองโบราณ AlUla ค้นพบมุสตาติลมากกว่า 1,000 แห่ง ถือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกแห่งของ AlUla หลังจากซาอุดีอาระเบียประกาศเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวอย่างเต็มรูปแบบ ก็มีการจัดทำแผนแม่บทพัฒนาเมืองโบราณ AlUla ให้เป็นจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวทางมรดกวัฒนธรรม และธรรมชาติระดับโลก ภายใต้ชื่อแผนแม่บทการเดินทางผ่านกาลเวลา The Journey Through Time Master Plan 2. แหล่งโบราณคดีมาเดนซาเล มาเดนซาเล หรือเมืองโบราณเฮกรา เมืองโบราณคดีเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 2,000 ปี ตั้งอยู่ในเขตเมืองโบราณ AlUla สร้างขึ้นในสมัยราชอาณาจักรแนบาเทียน ชนชาติในแถบทะเลทรายที่ในอดีตนั้นมีความเจริญรุ่งเรืองมาก และยังเป็นผู้สร้างนครเปตรา ปราสาทหินทรายสีชมพูอันโด่งดังของจอร์แดนด้วย นักโบราณคดีพบหลักฐานว่ามาเดนซาเลเคยมีผู้คนอาศัยอยู่ตั้งแต่เมื่อกว่า 2,200 ปีก่อน และเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดในช่วง 200 ปีก่อนคริสตกาล ซึ่งแหล่งโบราณคดีมาเดนซาเลถือเป็นสิ่งสะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองของชาวแนบาเทียนได้อย่างดี ทั้งในด้านสถาปัตยกรรม ศิลปกรรม และภูมิปัญญาของชนโบราณ โดยเฉพาะการแกะสลักหินทรายสีชมพูให้เป็นสุสานขนาดใหญ่มากกว่า 111 แห่ง ซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นสุสานของชนชั้นปกครอง สถาปัตยกรรมที่โดดเด่นและถือเป็นไฮไลท์สำคัญของหมู่สุสานโบราณ นั่นคือปราสาทแห่งความเดียวดาย หรือสุสานของบุตรแห่งคูซา ซึ่งเป็นสุสานหินที่สลักจากภูเขาหินทรายทั้งลูก ตามแบบสถาปัตยกรรมของชาวแนบาเทียน ภายนอกมีการแกะสลักลวดลายอย่างวิจิตรงดงาม ส่วนภายในก็มีจิตรกรรมบนผนังถ้ำที่ล้ำค่า บอกเล่าเรื่องราววิถีชีวิตของชาวแนบาเทียน นอกจากนี้ยังมีบ่อน้ำโบราณและทางระบายน้ำที่ก่อจากหิน ฝีมือช่างแนบาเทียน สะท้อนถึงภูมิปัญญาในการบริหารจัดการน้ำสำหรับใช้ในทะเลทรายที่แห้งแล้ง ในปี 2008 มาเดนซาเลได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นแหล่งมรดกโลกแห่งแรกของซาอุดีอาระเบีย และปัจจุบันเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางอารยธรรมที่นักท่องเที่ยวไม่ควรพลาด 3. ย่านประวัติศาสตร์อัตรูอิฟ แห่งเมืองดิริยา เมืองดิริยาเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ เพราะเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบีย และยังเป็นบ้านเกิดของราชวงศ์ผู้ปกครองซาอุดีอาระเบียด้วย ภายในเมืองดิริยามีโบราณสถานสำคัญหลายแห่ง หนึ่งในนั้นคือย่านประวัติศาสตร์อัตรูอิฟ ถือเป็นย่านเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของเมืองดิริยา ก่อตั้งขึ้นในช่วงศตวรรษที่ 15 มีสิ่งปลูกสร้างเก่าแก่ที่สะท้อนถึงความรุ่งเรืองในอดีต และยังถูกอนุรักษ์ไว้มาจนถึงปัจจุบัน เช่นพระราชวังซันวา ป้อมปราการอันแข็งแกร่งและสถานที่ประทับของราชวงศ์ที่สร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบดั้งเดิมของซาอุดีอาระเบีย นอกจากนี้ยังมีพระราชวังซาดบินซาอัดที่ยังมีสภาพสมบูรณ์ มัสยิด และพิพิธภัณฑ์อีกหลายแห่ง ย่านประวัติศาสตร์อัตรูอิฟได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมเมื่อปี 2010 และเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีที่ทรงคุณค่าอีกแห่งของซาอุดีอาระเบีย 4. มัสยิดอันฮารอม แห่งมักกะ นครมักกะหรือเมกกะ ถือเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากของซาอุดีอาระเบีย เพราะเป็นสถานที่ตั้งของมัสยิดอันฮารอม มัสยิดที่ใหญ่ที่สุดและศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลก เนื่องจากในคัมภีร์อัลกุรอานระบุถึงมัสยิดอันฮารอม ในฐานะที่เป็นบ้านของพระเจ้า เป็นศูนย์กลางของการแสดงความภักดีต่อพระองค์ และเป็นศูนย์กลางในการปฏิบัติศาสนกิจของมุสลิมทั่วโลก มัสยิดอันฮารอมสร้างขึ้นเพื่อล้อมรอบวิหารกะบะหรือลูกบาศก์ซึ่งเป็นชุมทิศ คือทิศที่มุสลิมทุกคนจะต้องหันหน้าไปทิศทางนั้นเสมอเมื่อยามละหมาดและขอพร ภายในมัสยิดยังมีสถานที่สำคัญ คือบ่อน้ำซัมซัม ซึ่งเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ ชาวมุสลิมทั่วโลกที่มาเยือนมัสยิดอันฮารอมจะบรรจุน้ำซัมซัมนำกลับไปยังประเทศของตน 5. มัสยิดอันนะบะวีแห่งมะดีนะห์ เมืองที่มีความสำคัญทางศาสนาอิสลามรองจากเมืองมักกะก็คือเมืองมะดีนะห์เพราะเป็นเมืองที่ท่านนบีมูฮัมมัดศาสดาแห่งศาสนาอิสลามอพยพมาพักอาศัยอยู่ที่เมืองนี้จนถึงบั้นปลายชีวิตในช่วงที่ท่านอาศัยอยู่ในเมืองมะดีนะห์ท่านได้สร้างมัสยิดอันนะบะวีซึ่งถือเป็นมัสยิดที่มีความสำคัญรองจากมัสยิดอันฮารอมในนครมักกะและเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ใช้ประกอบพิธีฮัจญ์ของชาวมุสลิมทั่วโลก การก่อสร้างดั้งเดิมนั้นมีลักษณะเรียบง่ายใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่นเช่นกิ่งและใบอินทผลัมดินและโคลนตัวอาคารติดกับบ้านของท่านศาสดามูฮัมหมัดแต่ในยุคสมัยต่อๆมาก็มีการขยายต่อเติมอีกหลายครั้งตามความต้องการใช้พื้นที่ที่มากขึ้นเนื่องจากความศรัทธาอันแรงกล้าของชาวมุสลิมทั่วโลกทำให้ปัจจุบันมัสยิดอันนะบะวีหรือมัสยิดนบีเป็นมัสยิดที่โออาอลังการสามารถจุคนได้ถึง 700,000 กว่าคนมีเสารายล้อมถึง 2,104 ต้นแต่ละต้นนั้นตกแต่งประดับประดาไปด้วยทองน่าตื่นตาตื่นใจ ความโดดเด่นอีกอย่างของมัสยิดอันนะบะวีคือโดมสีเขียวหรือกรีนโดมที่มุมตะวันออกเฉียงใต้ของมัสยิดซึ่งเป็นที่ฝังศพของท่านนบีมูฮัมมัดโดยในช่วงแรกเป็นเพียงโดมไม้บนหลุมฝังศพแต่ต่อมามีการบูรณะใหม่หลายครั้งและมีการทาสีเขียวที่โดมทำให้เป็นที่รู้จักกันในชื่อโดมสีเขียว